Speed Drawing อะไรไม่รู้อ่ะ
เออเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
วันนี้
โทษนะคะ คืออะไร
มันวาดไม่ทันเนี่ยมันต้อง
ยีราฟ
วาดเขาแบบนี้แล้วมันต้องมีจุดจุดหนูก็วาดได้อยู่นี่จริงไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับรายการ
ท่าน
ทำไมต้องแม่พูดอ่ะ
ก็หนูพูดไม่ทัน SPEED DRAWING อะไรไม่รู้
เดี๋ยววันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการชูกำลังนะคะ
เย
เย้้
วันนี้นะคะจะมาให้
ไม่พูดเป็นภาษาอังกฤษแบบตะกี้ค่ะ
วันนี้ พูดยังไงวันหนึ่งชื่อเลย SPEED DRAWING CHALLENGE นะคะ
อ่ วันนี้จะทำอะไรบ้างคะ
วันนี้จะให้หนูวาดรูปแล้วก็ให้แม่ทาย10 วิแล้วก็ถ้าแม่ทายผิดแม่จะได้
จะนับข้อละ2 วิถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็
นับข้อละ2 วิ
โดนทำโทษ
ใช่โดนทับทอดโดยอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
มีเซอร์ไพรส์ด้วยวันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มกันเลยนะคะ
3 2 1
ขอวาดรูปก็แบบนี้ก่อน
โหย แล้วใครจะไปรู้
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลา โอ้โห โทษนะคะ คืออะไร
มันวาดไม่ทัน
อย่าว่าเลยใครอย่าว่าแต่เบล
มันเร็วอ่ะมันยังไม่ทัน
ใครก็ทายไม่ได้ อันเนี้ย แต่ก็ คิดว่านะ กวางเรนเดียร์
ผิดค่ะ
คืออะไรคะพี่ใจ
ปู หนูลืมวาดข้างล่างแบบนี้เดี๋ยวทำให้ดูเนี่ยจริงหนูจะวาดอันนี้ต่อแต่มันหมดเวลาพอดีแบบเนี้ย
ต่อให้วาดข้างล่างก็ไม่เหมือนปู ให้ทางบ้านดูว่าปูหรือเปล่า นึกว่า อะไรนะ เครื่องหมายรักโลกแต่ก่อนอะ คือแบบมันเป็นปูไม่ได้ เราจะวาดปูแบบนี้ไม่ได้ ไปเริ่มคำที่สองกันค่ะ
1 2 3
คือจริงๆอะทีมงานอยากแกล้งหรือเปล่า เอาดีๆ
หมดเวลาค่ะ
โทษนะ หนอนลาวาหรือเปล่า ฮะ เหมือนหนอนอยู่นะ แม่ว่าเหมือนหนอนลาวาที่มีลาย
สีแดงกับสีเหลือง
หนอนลาวาสีเหลืองอะ
ผิดค่ะ
ไม่ใช่เหรอ คืออะไรจ๊ะ
ยีราฟ เนี่ยมันต้อง
ยีราฟ
วาดเขาแบบนี้แล้วมันต้องมีจุดจุดจุดแล้วจุดจุดจุดแล้วก็มันต้องมีเขา
พูดออกมาได้ว่ายีราฟ
แบบเนี้ยแบบเนี้ย
ทุกคนช่วยดูมันคือยีราฟเหรอคะ คือคอยาวก็จริงแต่เหมือนหนอนลาวามากกว่า
ไม่ใช่แล้วก็ต้องวาด ห่างเข้าไปแบบนี้ด้วย
ยิ่งวาดก็คือเหมือนอัลปาก้ามากกว่าตอนเนี้ย
มันเหมือนอุ่งๆนะตอนแรกอะ ก็มันต้องรีบวาดอะ
ก็ อันนี้ก็โดนไป4 วิแล้วนะ
2 บวก 2ได้4
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
ใครเป็นคนคิดเกมก่อน อย่าให้รู้นะ
เรียบร้อยค่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
หมดเวลาค่ะ
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
โทษนะจานสีหรือเปล่า
ใบหน่อยชูใจใบหน่อย
คือ
มันอยู่ในสวนสนุก มันอยู่ที่มันจะอยู่งานวัดด้วย
งานวัดอ๋อ ชิงช้าสวรรค์
ถูกต้องค่ะ เย้
สามสี่
โอเคแล้วก็
หมดเวลาค่ะ
อันนี้ก็ง่าย
เหมือนแบบต้นไม้เหมือนดอกไม้แต่เป็นสัตว์
อันนี้ง่าย
แต่ก็คิดว่ารู้อันเนี้ยดูง่ายอยู่
อ่ะลองตอบมา
สิงโต
ถูกต้องค่ะ
เลิศนะ
หนูก็พูด หนูก็วาดได้อยู่นี่จริงไหม
อืมได้อยู่ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
เริ่มค่ะ
ชูใจนี่สาบานว่าตั้งใจวาด
ก็มันต้องวาดยากอะ
หมดเวลาค่ะ
โทษนะ ใครจะไปรู้
มันคือผักอะ
นี่ผักเหรอถามจริง
หนูชอบกินด้วย สิ่งที่มัน
ข้าวโพด
ถูกต้อง
ข้าวโพด
ก็มันวาดไม่ทันจริงๆเดี๋ยวหนูวาดให้ดูของหนูจริงๆนะ มันต้องวาดแบบนี
เออแล้วทำไมต้องรีบขนาดนั้นก่อน
้ ก็มันต้อง แบบเนี้ย หนูไม่ได้วาดไม่สวยแบบนั้นนะคะ
อ๋อจริงๆคือเป็นคนวาดรูปสวยแต่แบบด้วยเวลาเนาะมันก็เลยทำให้แบบเรารีบอะเนาะ
เนี่ยจริงๆหนูวาดแบบเนี้ย
เออ เหมือนกล้วยแล้วก็เหมือนข้าวโพดในเวลาเดียวกัน ก็เลิศอยู่เลิศอยู่โอเค ปะคำต่อไปกัน
เริ่มค่ะ
หนึ่งเลยเราเริ่มแล้ว โอเค อันนี้คือวาดของจริงนะแต่จริงๆมัน
หมดเวลาค่ะ
จริงๆหนูไม่ได้วาดไม่สวยแบบนี้นะ
อืม ก็ได้อ่ะก็จริงๆคือเป็นคนวาดสวยแต่รีบคือจริงๆอ่ะ จะทายว่าเค้ก เฮ้ยคือ
ถูกต้อง
นี่คือจานใช่ไหม
ใช่อันนี้
อันเนี้ยคือเค้กที่ถูกตัดมาแล้วถูกปะ
สตอ ใช่แต่หนูวาดของจริงให้หนูดูนะที่หนูทำให้ดูนะคือหนูจะวาดแบบนี้แบบนี้คือหนูจะวาดแบบนี้
อ่ะ แต่จริงๆคือเป็นคนวาดรูปสวย คือจริงๆวาดสวยแต่แบบด้วยความรีบเนาะโอเคได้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 
ใช่ และนี่คือซอสชีสเค้กนะแล้วมาเทียบกับนี้อันไหนสวยกันไม่ชี้
จ้ะ เฮ้ยสวยเหมือนกันเลย
โอ้ย
เริ่มค่ะ
อุ้ย เอาไป เดี๋ยว
หมดเวลาค่ะ
อุ้ยเขาว่าเรายิ้มดิ
ช้างหรือเปล่า
ไม่แม่อันนี้หนูวาดผิดเดี๋ยวเอามาก่อน สมมติว่าอันนี้ไม่มี นะไม่มีนะอันนี้ไม่มีนะ
ก็เขาหมดเวลาไปแล้วไง
อันนี้ไม่มีสมมติว่าอันนี้ไม่มีอะ
เหมือนด็อบบี้
ผิด
ก็ไม่ใช่ก็คือผิดแหละก็คือใครอ่ะ
โยดา
นี่คือโยดาเหรอ
ก็หนูวาดไม่ทันจริงๆหนูจะวาดแบบเนี้ย
อ่ะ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 
แล้วมันอันนี้คือเสื้อเขาแล้วก็มันจะมีพุงคอตรงนี้ด้วยใช่ไหมแบบเนี้ยแบบเนี้ยอ่ะ
อืม เออก็เหมือนอยู่ถ้าว่าแล้วก็เหมือน
ชุด จริงๆมันต้องมีผมนิดนึงด้วย
เขามีผมด้วยเหรอ
เขามีผมที่มันเป็นสีขาวๆถ้าใครสังเกตในเรื่อง Star Wars นะคะถ้าซูมเข้าไปในหัวน้องนะคะจะเจอนะคะ
คือหน้า หน้าเหมือน หน้าเหมือนดัมโบ้มากกว่าไหมหูขนาดนี้ โอเคค่ะคำต่อไปนะคะ
เริ่มค่ะ
เหมือนจะไม่ยากนะอันเนี้ย ทำไมตาต้องเป็นขนาดนั้นก่อน
หมดเวลาค่ะ
เฮ้ย
คิดว่ารู้ค่ะตอบเลยนะคะว่ากระต่าย
ค่ะ ผิด
เอ้า แล้วคือคำตอบคือ
ตุ๊กตาคุกกี้
คุกกี้
BTS ไงแม่
โอ้โหโอเคค่ะคำต่อไปเลยค่ะ
เริ่มค่ะ
ใช่ค่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เป็นรูปผู้ชายคนหนึ่ง
หมดเวลาค่ะ
หัวหยิกด้วยเหมือนตัวที่เป็นตัวไม้ ในเรื่องหนึ่งใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
สรุปคือ
พี่ทอย
พี่ทอย ก็เหมือนอยู่ปะอ่ะต่อไปคำต่อไปปะช่วยวาดให้มันแบบดูง่ายกว่านี้ได้ไหมคะ
เริ่ม
อันนี้รู้แน่ โอ้โหทำมาเป็นจุดช้าเพื่อที่จะได้ให้เวลาหมดก็เกินไปไหม แล้วว่า
หมดเวลาค่ะ
รู้เลยอันเนี้ยต้องตอบถูกแน่แมว
ถูกต้องค่ะจริงๆแมวของหนูหนูจะวาดแบบนี้ให้ดู
เขาจะต้องมีภาพแบบคือจริงๆคือฉันวาดสวยนะ
แบบนี้นะแล้วก็แบบนี้นะ แบบนี้นะแล้วก็แบบนี้
เออเหมือน
แล้วก็เวิร์บเวิร์บเวิร์บ
คือจริงๆวาดสวยเห็นไหมคะแตกต่างกันมาก ช่วงนี้ก็จะวันเด็กแล้วนะคะชูใจโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
ตอนคนหนูอยากเปิดร้านเบเกอรี่
อยากเปิดร้านเบเกอรี่
ที่อังกฤษด้วย
โอ้ยเปิดไกลด้วยนะเปิดที่อังกฤษแล้วทำไมไม่อยู่ประเทศไทยอะคะ
หนูอยากเปิดที่อังกฤษเพราะว่าหนูอยากให้คนอังกฤษได้ทานอะไรวันนี้เป็นคนชอบดูคลิปทำเบเกอรี่มากหนูเลยจะแบบให้คนรู้ว่าแบบหนูชอบนะให้คนลองชิมสิ่งที่เรารักอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็คืออยากจะทำด้วยใจว่างั้นเถอะก็คือแบบ
ใช่ค่ะ
กลั่นกรองออกมาจากหัวใจนะร้านเบเกอรี่ฉันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ชอบวาดรูปด้วยเหรอคะ
ค่ะหนูอยากทำเมนูแล้วก็แบบอยากวาดรูปเองอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าทั้งวาดและทั้งทำขนมอะไรอย่างนี้ไปด้วยกัน
ใช่ ค่ะ
โอเคก็ขอให้ทำตามความฝันเนาะปกตินี่ก็อยากเป็นคิตตี้อีกวีคหนึ่งอยากเป็นหมอ
เคยอยากเป็นคิตตี้ด้วย
ใช่ตอนเด็กอยากเป็นคิตตี้ แต่ตอนนี้โตละก็ความฝันก็จะนิ่งขึ้นมาหน่อยแต่อันเนี้ยดูเป็นความฝันที่ยาวนานสุดละที่ชอบทำขนมสรุปการทำโทษคืออะไรคะวันนี้
การทำทอดนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าการทำทอดเป็นอะไรค่ะ
ก็คือไม่บอกด้วย ก็คือเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ต้องไปดูกันค่ะ
ก็เบลก็ตอบได้แค่5คำนะคะก็น่าจะโดนไป10วิ ดูสะใจเกินไปแล้วนะ
โอเคโอเคไม่สนใจเลย
ลุกลุกลุกดูดู
สงสัย
ในวันนี้ค่ะก็คือเราจะให้พี่เบลแช่มือตามจำนวนข้อที่ผิดค่ะ
ดูดู
ข้อละ2วินาทีค่ะ
แล้วทำไมคนนี้ดูดีใจจังเลยอะ
พี่เบลตอบผิดไปทั้งหมด5ข้อนะคะ รวมเป็นทั้งหมด10วินาทีค่ะ เราจะให้ชูใจช่วยนับนะคะ10นับ1ถึง10นะคะ
เดี๋ยวหนูทำแทนแม่ก็ได้นะจริงอ่ะ
โอ้ มา
โอเคค่ะ
โอ้ยเย็น
เริ่มนับสิคะ
เอานับก่อนเร็ว
ชูใจหันมาคุยกับพี่ก่อนเร็ว
เร็ว โอ้ยชูใจเย็นมากเร็วเร็ว ชูนับก่อน
1.
อุ้ยไม่เอาชูใจเย็นมากเร็ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ยแป๊บเดียวยังชาเลยอะ โอ้เป็นห่วงนะคะเย็นมากเย็นมาก ต้องหาถุงมือมาใส่เลยอะ
ปิดแอร์ให้เลยได้ไหมคะ
เวอร์ ขายขำเหรอ
เมื่อกี้หนูเอามือจุ่มแบบเนี้ย
เราต้องขายสวยไม่ขายขำโอเคปะอยากขายสวยหรือขายขำ
ไข่ลูกค้าไข่ลูกค้าไข่ลูกค้า
เหนือชั้นเหนือชั้นขายลูกค้าได้โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าสนุกสนานกันมากนะคะต้อนรับวันเด็กเรา
อ่าน
มาอ้อนก็วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่อง CHUJAI Family ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปกันค่ะบ๊ายบาย แม่ทำอะไรให้สวยที่สุด
ก็สวยอยู่แล้วไม่ต้องทำก็สวย
ไม่แม่พอท่าอะไรก็ได้เอา2 นิ้วก็ได้ค่ะ
คืออะไรอ่ะ อ๋อ มือยกสองนิ้ว
โอเคเฮ้ย
ได้แล้วใช่ไหม
ขอวาดใหม่
เอออันนี้สวยแล้วพอแล้ว
ไม่ หนูวาดข้างหน้าผมตรงนี้ผิดแม่เหมือนแม่มีหนามจระเข้อยู่บนหัวอะไรเนี่ย
เออไม่เป็นไร หนามจระเข้อยู่บนหัว ก็น่ารักดีนะคะสองนิ้ว เหมือนไหม น่าเหมือน
แต่แค่ถ้าเราตัดตรงนี้ออกเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ
ก็สีหมดแล้วไหมอะ พอเนาะน้องเนาะ
แบบนี้ไง
อ่ะ สวยค่ะสวย